สวัสดีครับ ก็ช่างสอนเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ เปลี่ยนสายพานลู่เดิน อีลิฟ นี่นะครับ ไซส์ big เลย นี่ครับ สภาพเป็นไงไหนมาดูดิ โอ้ นี่ครับสภาพ เล่นแล้วฟรีนะครับ เล่นแล้วไม่มีแรงต้านนะครับ ก็4 ปีแล้วนะครับที่นี่นะครับเนี่ยฟิตเนส ก็สมควรแก่กาลเวลาแล้วครับฟิตเนสไม่เหมือนที่บ้านนะ คือฟิตเนสเนี่ยมันใช้ทุกวัน ชั่วโมงหนึ่งอ่ะน่าจะเทียบเท่ากับใช้ในบ้าน1 เดือนนะครับ นี่ครับคนใช้โหดใช้หนักนะครับ ปั่นโหด คนนี้ขึ้นคนนี้ลงคนขึ้นคนนี้ลงนะครับ ขาดหมดเลย ครับ ผลงานของเรามีตลอดนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ซ่อมเครื่องออกกำลังกายระยองนะครับผมนะฮะแต่ว่าบริษัทแม่ของเราคือฟิตเทคนะครับกับแมกนัมจันทบุรีนะครับ ทางโซนจันทร์นะครับก็จะเห็นช่างสอนนะครับทำ YouTube ไว้นะฮะเรื่องการซ่อมเยอะมากนะครับ นะฮะ แต่ต้องติดต่อที่ร้านแมกนัมจันทบุรีนะครับผมนะฮะผมดูแลโดยตรงนะครับถ้าร้านอื่นจะไม่เกี่ยวกับผมเลยนะครับ นี่ฮะมีผลงานซ่อมจริงอะไรจริงทุกอย่างเลยนะครับ นี่ฮะ งานเล็กงานใหญ่เรามีเยอะนะครับส่วนใหญ่ผมจะ เน้นงานใหญ่นะครับที่จะเห็นผมถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะส่วนใหญ่งานซ่อมที่บ้าน ก็จะมีน้องๆชุดทีมน้องเขาวิ่งซ่อมนะครับ นี่ฮะ ขาด3ตัวนะฮะสายพานนะครับเปลี่ยนหมดเลย3ตัวนะครับแล้วก็มีซ่อมลูกวิ่ง ตัวใหญ่อีก1ตัว นะครับ โอเคครับ